สงสัยสิได้จอง มัดจำเจ้าภาพไว้ ค่ะมัดจำ
เพิ่นว่าปีปีหนาวงมาบ่ซั่นเอา
เอาวงใหญ่มากค่ะขอบคุณหลายๆพ่อค่ะ ค่ะสาธุถึงเรียกได้แม่มาสั่นเอาไปเสียบให้เราแดงค่ะขั้นใบลอยแม่คู่เอาขั้นใบเศร้าแม่คู่เสียบ
เพราะว่าดกแล้วเนาะ
ค่ะ
ดกแล้วใกล้สิเต็มแล้วไว้เศร้าก็เต็ม
ค่ะจังได้กะขอให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยทุกคน ค่ะสาธุอีพอให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยเด้ออ่ะ ค่ะงวดหน้าเดียวให้ร่ำแล้วสักวันจะสิบอก <laughs> เอามาเด้อมาเสียบต้นเงินน้ำกันถือว่าทำบุญน้ำกันนะคะเนาะ
ฝากมาถามแต่แม่ครัวยังบ่ถือ
เออ <laughs> ใจเย็นๆเนาะค่ะ ค่ะใจเย็นๆอย่าหอนคือแดด เอาว่าเป็นยังบุญบ้านเฮามือนี้นะคะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตพร้อมกับ แม่เตียงนะคะแม่เตียง แม่เตียงมาดามแดงมาดามหวกค่ะพร้อมกับแม่เลี้ยงนะคะสายบุญตลอดนะคะพร้อมกับป้าหำ มาแต่น้ำพ่วงผู้เดียเสียหำของเฮานะคะ <laughs> มาแล้วนะเด้มาแล้วครับแม่ประไพนะคะ เอาว่าสิไปสิมา จังเว้ากันไหมนะคะเอาขาดซีเมนคูซะก่อน
ฝากเพลงซ่าจากเพลงหนึ่งกันแล้วกันครับอยู่ในภูขวัญสืบตำนานครับคาดจะเป็นครูนะครับ
ค่ะ
คนเราพบกันไม่ใช่เหตุบังเอิญเด้อบุญมาวัสนาสูงส่งจังไหนพอกัน มาแล้วพวกมาไล่ผ้าเวอร์
เออพวกมาไล่ผ้าเวอร์บักไงบาทนี่
คาดจะเป็นครู อันอันตื่น
เอาผู้ใดให้พวกไงสงสัยสิได้สามตัวอยู่หมดเนี่ย ค่ะขอขอบคุณขอบคุณ มาดามหัวกหลายๆนะคะเด้อให้โชคให้บ้านให้ร่ำให้รวย ขอบคุณมาดามแดงแม่แดงนะคะ
ครับผม
สาธุสาธุเด้อค่ะ สาธุอันนี้ของผู้ใด ตัวแม่เฮี้ยนข่อย
มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี จากกี่เดือนกี่ปี บ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า บุญมาพบแล้วคนของใจ ที่อ้ายตามมาถึงอยู่สุด ขอบฟ้า กำแพงเจ็ดสันบ่ได้หวั่นไหว
อายคนนั้นคือเคยพบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทจรทำที่หมอนก่อนอายนี้ไป เหมื ตำนานรักนกกระจาบไอบินหนีไป ถึงสิเกิดชาติไป แต่ว่าหัวใจน้องบ่เคยลืม
กำแพงเกตสันอายสิฝ่าฟันในถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็ฮักคือเก่า เมื่อในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า มันลางบางอย่างบอกอายนั่นเด้อเมียเก่าสิบอกปากเว้า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิมน้องไว้ แต่เพราะเหตุไหน ยามเห็นอายหัวใจโจนจอ เรื่องใน อดีตสองคนเขาเคยสั่งเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้เนาะสิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุน ลาม
สำหรับเพลงขาดสิเป็นครูนะครับเป็นเพลงประกอบอยู่ในลำเลืองต่อก่อนที่ซีมีออกมาคือ หญิงสองร่างนางสองชาตินะครับเรื่องเล่าของนกกระจาบนะฮะ ข่าววรกิจนางจันทจร
ค่ะขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของอีพ่ออีแม่สู่ผู้ทุกคนนะคะ เข้าไปเบื้องทางช่องแม่ครูหอมหวนเทพเรื่องใดนะคะเด้อ
กำแพงเกสันอายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย ต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็ฮักคือเก่า เมื่อในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกเอาคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิมน้องไว้ แต่เพราะเหตุไหน ยามเห็นอายหัวใจจน จอ เรื่องใน อดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้เนาะสิขอสร้างบุญ เพื่อจะหนุน นำ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านนะคะเบิ่งในจอ ค่ะเบิ่งทางช่องแตงโมพารวยไปนะคะ
เพลงฟังเพลงนี้มวนอยู่แต่หันจากนอนเนาะ
ฟังไปประมาณถึงง่วงว่าสั่น
เอาผู้ใดจะฟ้อนยกมือขึ้นขอเสียงผู้อยากฟ้อน
อดีตรัก
อดีตรักกุหลาบแดงครับผม
อ่า เอาอาจารย์
อยากฟังกุหลาบแดงหรือฟังอดีตรักกุหลาบแดงก่อนก็แล้วกัน
ก่อนสิฟังกุหลาบแดงเอาอดีตนะคะอดีตรักกุหลาบแดงร้องคู่กับแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรื่องพร้อมกับ
อาลัมปูกันจักสี่หาเพลงก่อน
อาจารย์ อ่า มือนี้กุหลาบแดงจ้า อดีตรักกุหลาบแดงนะคะ เอาร่วมบุญน้ำกันนะคะเด้อผู้ใดอยากเสียบต้นผ้าป่าเชิญได้นะคะ
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวิแวว คนคนนั้น ที่อายส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงกังก้อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงเขาก่อนกิน เขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิหักกัน บ่ไม้ มางแต่เป็นอย่างเอ้ยบอกถึง เอาลูกบาดนี้มายืดเส้นยืดสายเสด็จจังน้อย ยังไปดมยาต่อเอ้ย
เอายิ้มผ้ามูเต้นยิ้ม <laughs> เต้นเอาโซ่เอาม้าน้ำกันด้วยค่ะเด้อ
อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควง หรือไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเฉาคอยเจ้าขึ้นมา สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบอกให้ลืมสัญญากับพี่ใช่เอ่ยใช่ตั้งแต่ปีก่อนกี่เคยมั่นกับความอยากอยู่รวมคนหักสัญญาอยู่ขอหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้ สิบสี่กุมภายังมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่างานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงไอ้ให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจได้เพิ่มจะนอนความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบให้สู่คนนั้นบ่ลืม
ฟ้าขึ้นน้องบ่ลืมลงยังรักมันคงด้วยสัจจะวาจา
จะได้พบน้องนางอีกคราสิบสี่กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมที่ไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้ยังคิดน้อยใจจะรู้มั้งไหมว่าใครอบรม
ไอเอ๋ยอย่าจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไออย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเขาเป็นสีเงาเงาเข้าเบาบ่เสือนใช่เอ๋ยใช่ดอกสิกับเกาโกงปีหน้าพบกัน
ไอ้หวังหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับนา เมื่อไรจะหวนกลับนาสิบสี่กุมภาวันวา เลนไทน์เฮ้
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูว่าไอ้ค่อยอยู่เป็นจังไรกะสิฮักน้องสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักพระเดิมกุหลาบอายยังหักพระเดิมคิดถึงตอนนั้นนาจิตน้ำนางนอง สินางของ นอกคอยเจ้า
โอ้หุ่นแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีแดดกับพ่อย่าน ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะผ่านไปนะคะ
อาต่อไปเสียงแค้นแทนใจ
เสียงแค่แทนใจต่อนะคะเนาะอืมเอาอีแม่เขาโฮมเศร้าหันใจเจ้าหน่อยตอนยาวจะมาเตียน <laughs>
เอาห้องคือหวกนี่แหละ
นี่ลาบุญบานเฮายังมาเคลื่อนเนาะ
ปฏิเต้นจังแลนออกมา
คันยังมาเคลื่อนสิดีอยู่เลยเนาะมันบ่ฮ้อนปานใด
เนี่ย
<laughs> อ่า แต่เราไม่จะเห็นหน้านักร้องค่ะ
กันก็ขึ้นกับบ่ได้ย่านพวกอยู่นี่เต้นตีกัน สงกรานต์เหรียญม้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะสงกรานต์ปีใหม่คือเก่าเนาะค่ะ
เสียงแคนแทนใจครับผลการกัดแต่งของแม่ครูหอมหวนแต่งขึ้นมานะครับร้องคู่กันอยู่เพลงหนึ่งนะครับ
ค่ะ